โอเคครับ เย็นย่ำค่ำนี้อยู่กับชุดโปรโมชั่นดีๆอีกแล้วฮะ รีวิวก่อนติดตั้ง Toyota Revo กระบะตอนเดียวนะฮะ ตัวนี้ฮะ ชุดนี้ครบครันกันเลยทีเดียวฮะ เลือกสินค้าเป็น One Band นะครับ ตัวนี้ฮะ YSK นะครับ เรามาดูกันครับ แผงประตูครึ่งท่อนใหญ่นะครับ 8644 นะฮะ ตัวนี้เลือกลำโพงไม่ใช่หน้าสีดำแล้วนะครับ อัปเกรดเป็น YSK Orange Series ฮะ เราจะเห็นนะฮะ YSK ตัวนี้เป็น phase plug นะฮะ นี่ฮะ phase plug นะครับ ฟังกันแบบพุ่งทะลุทะลวงกันไปเลยฮะ รวมถึง 6 นิ้วด้วยนะฮะ 6 นิ้วก็เป็น phase plug ครับ แนวเสียงแบบพุ่งๆเลยฮะ แผงประตูครึ่งท่อนใหญ่นะครับ 8644 ฮะทำหน้าที่ขุมพลังขับแผงประตูด้วยกาเทียนะครับ ตัวนี้เป็น กาเทีย 200.4 ฮะ 200.4 เป็นยังไงครับเป็น class D เลยฮะ ตัวนี้ฮะ เป็น class D เลยนะครับ โอเคมาตามต่อที่แผงหลังฮะ แผงหลังเป็น 8644 เหมือนกันนะครับ หุ้มหนังดำแดงเลือกไฟสีชมพูฮะ เหมือนนัดกันเหมือนนัดกันยังไงไม่รู้ฮะ กับตู้ด้านข้างนะครับ สวยงามเลยนะฮะ Orange Series ฮะ แจ่มๆนะฮะ แผงหลังขับด้วยกาเทียนะครับ GT 460 ฮะ ขับแผงหลังทั้งเซตนะครับ แยกอิสระเลยนะฮะ แผงหลังใช้กาเทียขับ สำรองไฟด้วยค่ะ X 1ล้านไมโครนะฮะ ซ่อนไว้ตรงนี้ฮะ ส่วนนี้ฮะ 190.1 นะฮะ จากกาเทียขับ sub 10 นิ้วฮะ เป็น sub จากค่าย YSK ฮะ สังเกตไหมฮะ โครงตัวนี้จะเป็นโครงชุบนะฮะ 10 นิ้ว 180 โครงชุบ โครงหล่อแม่เหล็ก 2 ก้อนฮะ สวยๆ เงาวิ้งวิ้งกันไปแบบนี้ฮะ เราจะเห็นแต่โครงสีนะ ส่วนใหญ่มาคราวนี้มาเจอโครงชุบเลยนะฮะ ปรับปรุงสัญญาณเสียงด้วย PM7 Band Platinum X ตัวเก่งฮะ มาร้อยหมดร้อยไม่เคยเสียฮะ เดี๋ยวจะให้เอาไฟออกฮะ จะได้เห็นเลยนะฮะดำแดงมันเป็นยังไงฮะ มันไม่ใช่ดำแดงธรรมดา ดำแดงแฝงด้วยสีส้มฮะ เราลองดูนะฮะ ดำแดงแฝงสีส้มเป็นยังไงฮะ ดูหนังที่ใช้สีแดงนะฮะ เข้ากันเข้ากันจริงๆฮะ กับหน้าลำโพงที่เป็นสีส้มฮะ ผมบอกฮะ ตัวนี้เป็นลำโพงโครงปั๊มตัวท็อปจาก YSK นะฮะ เรียกว่า Y 635 กับ 835 FT นะฮะ phase plug โครงหล่อนะฮะ โอเคนะฮะเดี๋ยว จะเปรียบเทียบให้ดูนะฮะระหว่างตอนเดียวนะครับ นี่ฮะ ตอนเดียวคันนี้ใช้สีดำแดงนะครับไฟสีชมพูเหมือนกันคันโน้นก็ดำแดงนะฮะไฟสีชมพูฮะแต่เราจะไม่ปิดไฟนะฮะเราจะเปิดไฟให้เห็นความแตกต่างระหว่างเปิดไฟกับปิดไฟเป็นยังไงนะครับ แบบนี้ฮะ ลืมไปฮะคันนี้มีเพิ่มเติมนะฮะติดตั้งจอ Android จาก YSK ก็ด้วยนะฮะ เป็นจอ Android 10 นิ้วเลยนะฮะ ในชุดนะฮะสำหรับ Revo นะฮะเรายังคงขึ้นคอนโซลให้ด้วยนะฮะแบบนี้ฮะสำหรับเบาะแยกซ้ายขวานะครับ เป็นรถตอนเดียวแต่เป็นเบาะแยกนะฮะไม่ใช่เบาะใหญ่นะฮะ ดำแดงมันสวยอย่างนี้เองนะฮะ สวยมากครับสวยมากฮะเดี๋ยวรอคิวติดตั้งนะฮะสำหรับคันนี้ FC จังหวัดตากนะฮะนี่ฮะ Revo ตอนเดียวฮะเร็วๆนี้ฮะเจอกันแน่วันที่2ฮะ พรุ่งนี้30นะฮะ เดือน11นะฮะเจอกันกับ4ประตู All New Triton ฮะ ส่วนวันที่1เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้ฮะงานเราขึ้นไว้เต็มเลยนะฮะ วันที่1นะฮะ เจอกันครับ D-Max นะฮะ4ประตูนะฮะโฉมนี้เลย D-Max ฮะ4ประตูโฉมนี้ฮะ เป็น D-Max โฉมแรกนะฮะ น้ำเงินโดเรมอนตัดด้วยสีขาวฮะ12 นิ้ว180เบสตึงเบสตึงฮะ แล้วตามต่อด้วยนี่ฮะคันนี้ผัดมาหลายรอบแล้ว FC สุโขทัยฮะยังไม่ว่างฮะ รอตัวนี้อยู่นะฮะตัวตึงเลยฮะตัวตึงฮะอยากจะโชว์จริงๆยังไม่เข้ามาติดตั้งเดี๋ยวเจอกันครับ รออยู่นะฮะ สำหรับใครที่สนใจนะฮะงานติดตั้งดีๆโปรโมชั่น ต้อนรับนะครับก่อนปีใหม่นี้ฮะรีบจองคิวกันเข้ามาฮะ งานเรามีติดตั้งทุกวันนะฮะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้รีวิวก่อนติดตั้งนะลาไปก่อนสวัสดีครับ